Banana banana.
น้องเขาหิวหิวครับ หิว
อุ้ย
พวกมึงพูดไม่รู้เรื่องขยันพูดจังเลยอ่ะปาโป้ยจะเอาตุ๊กตาครับทำยังไงบ้าง
สนใจรับเป็นชุด Yellow Minion ไหมคะ
Yellow Minion
ซื้อตุ๊กตาได้หนึ่งตัวดีคะ
Banana เอาไม่ใช่ เอาชุดนี้ครับชุดหนึ่งครับ Yellow Mania ครับ รู้ใจเย็นๆใจเย็นเออ เอาทานนี่ฮะอันนี้ครับ
Gelato gelato
เอาไอติมด้วยครับ
สามารถได้ซื้อช็อกโกแลตซันเดย์หรือสตรอเบอรี่ในราคา 19 บาท
เอาสตรอเบอรี่ครับ
Cioccolato cioccolato
เอาช็อกโกแลตโตครับช็อกโกแลตอันโตๆครับ
Cioccolato ปาโป้ยปาโป้ย
เอาตุ๊กตาอย่างเดียวครับ พวกเขาจะเอาไอติมกับชุด Yellow Mania ครับ แล้วก็ตุ๊กตาแค่นั้น
ต้องตามหน้าจอไหมคะ
ถูกต้องนะครับ ตุ๊กตาครับตุ๊กตาเอา ปะป้อยใครมีตังค์มั่งวะ
โปกะ
จะได้แล้วพวกเราจะได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วเออเดี๋ยวจะให้แล้ว
อาหารได้แล้วค่ะ
ปะป้อย ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บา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 
บานาบาลา บาบานานา บาบา บาบานานา Banana banana เดี๋ยวไม่มีเล่นอ่ะเอาไปเลย เราไม่อยากเล่นบ้าง เอาส่งตัวตาให้น้องเขาตัวหนึ่งเอาสายเบิร์นไปเลยอะไร เดี๋ยวพี่แจกให้น้องๆไปด้วยนะ ตัวหนึ่งไม่ใช่คนละตัวนะ ทั้งโต๊ะตัวหนึ่ง แสดงว่าเราชอบสายเบิร์นอันไหนเบิร์นให้ดูหน่อย เจอกันอีกแล้วคุณ
Gelato gelato
ซื้อเหมือนกันเลย เราไม่เล่นเหรอไม่เล่นพี่ขอ พี่ขอ
Gelato
กินไหม
You want banana?
ไม่กินด้วย ตัวใหญ่ก็ไม่กินด้วยเนาะเดี๋ยวไม่
Gelato
มึงจะไม่พูดเลยมึงกินของน้องเขาอย่างเดียวเลยเนี่ยนี่เราปกติเราชอบมินเนี่ยนไหม เราชอบพวกพี่ไหม อ้าวทำไมต้องกลัวพวกพี่อ่ะทำตัวน่ารักให้น้องเขาดูก่อนเร็ว แอบท่าเดียวกับกูไม่เอา
เดี๋ยวทำท่าปัญญาอ่อนเร็ว
น้องก็บอกไม่ต้องทำก็ได้หน้าตาเหมือนปัญญาอ่อนอยู่แล้ว กิงทิ้งหนึ่งพี่ป้อง อากิงด้วยไปนี่ โอ้ยนั่นนิ้วแล้วพ่อพี่ล้อเล่งนะนิดเดียว
บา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 นานา
บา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 นานานาบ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 านานาบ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 านานาบาโอเตโตนา บาบานานาบาบาบานานา บานานา จบแล้วเหรอ เอารอตั้งนานทำครับน้อง
ให้ตุ๊กตาให้ตุ๊กตา
ตุ๊กตาครับตุ๊กตาจะเอาตัวนี้หรือจะเอาตัวนี้ครับ
กัดตกโกโดโม
กระปุยปาโป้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 ยเจลาโต้ พอ เอาพูดภาษาไทยกันดีๆดีกว่าพูดภาษาคนกันดีๆดีกว่าสำหรับสาวกมินเนี่ยนใครเป็นสาวกมินเนี่ยนเหมือนพวกเราที่แมคโดนัลล์นี่ครับเขามีตุ๊กตามินเนี่ยนแบบนี้ให้สะสมกันเพียงแค่
ซื้อชุด Happy Meal เพียง 95 บาท มีตุ๊กตามินเนี่ยนให้ 1 ตัว ไม่ใช่มีแค่ลายเดียวนะ มีทั้งหมด 10 แบบให้เลือก
แบบโอ้โห
แต่ถ้าไม่อยากซื้อชุด Happy Meal ถ้าซื้อสินค้าแมคโดนัลล์ครบ 100 บาท ได้ซื้อตุ๊กตามินเนี่ยนได้ 50 บาท
โอ้โหแค่50 บาทเอง
เฮ้ย ไม่ใช่แค่นั้น
อะไรวะ
มีเมนูใหม่มาแนะนำ
โอ้โหมีอะไรบ้าง
เซ็ต Yellow Mania
อ๋อ
แนะนำเลยนะมินเนี่ยน potato เคยเห็นเปล่านี่
เป็นรูปมินเนี่ยนเลย
เป็นรูปมินเนี่ยนนะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือ Spicy Bello Burger
โอ้โห
ใครชอบเผ็ดๆนะก็จะเหมาะเลย เดี๋ยวก่อน ตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ 6 เดือนหน้ากรกฎาคม
วันนี้ถึง 6 กรกฎาคมโอ้โห ถ้าใครอยากมากินแบบเรา อยากมีตุ๊กตามินเนี่ยนสะสมถึง 10 แบบ
ชิมก่อน
มาที่แมคโดนัลด์ทุกสาขาครับผม แต่ตอนนี้ฮะสวาปามเจลาโต
เจลาโต
เล่นยังไงวะ เฮ้ยมันเล่นยังไงวะอุ้ยเหี้ย ไฟแดงไฟเขียว ไฟเขียว